กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับบูมเอ๋รีวิวบ้านค่ะ ทาง YouTube Facebook และก็ TikTok นะคะ อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องบ้านค่ะ วันนี้นะคะน้องเอ๋พามาตะลุยนะคะบ้านน็อคดาวน์สวยๆนะคะ ให้กับท่านผู้ชมที่สนใจบ้านน็อคดาวน์แล้วกำลังหาช่างนะคะ หรือว่าบ้านน็อคดาวน์ที่แบบไม่หนีไม่โกง มีโปรโมชั่นดีๆให้กับท่านผู้ชม ต้องดูคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ผมยกิจครับ
เฮียกิตวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
P9 โฮมบ้านน็อคดาวน์นะครับบ้านฉางระยองครับ
ค่ะ อย่างหลังสวยๆด้านหลังนะคะ เป็นสไตล์อะไรคะ
ตัวนี้เป็นนอร์ดิกนะครับผมออกไทยๆหน่อยๆอะไรเงี้ยก็มี terrace ด้านนอกให้
ค่ะ
129,000 บาทครับ
ขนาดเท่าไหร่คะ
3 คูณ 5 เมตรครับ
โปรโมชั่นค่ะ
ก็ ส่งฟรี200กิโลครับก็แอร์1ตัว
129,000 บาท
ครับ
แอร์หนึ่งตัวส่งฟรี 200 โล
ใช่ 1ตัว ครับ
โอ้โห คุ้มขนาดนี้พาหนูไปชมได้ไหมคะ
<laughs> ได้ครับ
ไปกันเลยค่ะ
คำเตือนจากทางบูมเอ๋รีวิวบ้านก่อนจะจ้างช่างทุกช่างที่ทางเพจรีวิวแนะนำให้ไปคุยกับเจ้าของบ้านและดูผลงานช่างก่อนที่จะจ้างนะครับสนใจโทรหาช่างโดยตรงทางเพจไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับช่างแต่อย่างใด
มาค่ะเราถามโครงสร้างก่อนดีกว่านะคะ
ครับ
ฐานเนี่ยให้เป็นอะไรคะ
โครงสร้างเหล็กกัลวาไนซ์ทั้งหมดเลยครับทั้งตัว
กรุค่ะ
กูดตัวนี้ด้านในจะเป็นซีเมนต์บอร์ด6มิลนะครับข้างนอกจะเป็นซีเมนต์บอร์ดเหมือนกันแต่ว่าเราใช้ลายเสาะร่องให้ลายเสี้ยนตรงกลางกรุด้วยตรงกลางใส่โฟม EPS กันร้อนให้ครับผม
ค่ะหลังคาจ้ะ
หลังคาเป็นเมทัลชีทนะครับหนา.35แล้วก็เราใส่ PU โฟมให้1นิ้วครับ
เฮียติดตั้งผิดหรือเปล่าทำไมมันนูนออกมาอย่างเงี้ยคะเนี่ย
อันนี้ทำกันน้ำฮะไม่เราไม่ให้น้ำมันซึมเข้าไปแล้วทำเป็นบัวร่อง step ด้วยเผื่อเขาอยากได้ไปชอบก็ทำตัวนี้ทำเป็นไทยๆนิดนึงก็เลยเอาออกมาเยอะหน่อย
ค่ะแล้วหนูถามหน่อยอย่างหลังอย่างเงี้ยเป็นบ้านน็อคดาวน์เนี่ยค่ะสไตล์อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
สามารถขอน้ำขอไฟของบ้านที่ได้หรือเปล่าคะ
ได้ครับตัวนี้ถ้าบ้านมีห้องน้ำเราขอได้หมดครับ
ค่ะ
เราขอมาหลายหลังครับ
อย่าง P บ้านP9 Home บ้านน็อคดาวน์เนี่ยมีการแบบแตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้างคะ
ก็ของเรา เราไม่แน่ใจว่าแตกต่างยังไงแต่ว่าเรามี ตัวแบบขออนุญาตก่อสร้างให้ฟรีที่แบบไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลย
ค่ะ
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งหนูบอกให้เฮีย การดีไซน์ของเรามีการแบบออกแบบให้กับลูกค้าด้วย
มีครับมีครับลูกค้าเขียนร่างกระดาษมาเลยครับเดี๋ยวเราขึ้น 3D ให้เอาที่แบบเห็นแล้วคือลูกค้าเห็นเหมือนกันกับเราแล้วก็สร้างตามตรงใจลูกค้าเลยครับ
โอ้ สร้างตรงใจตามแบบแล้วก็คือแบบเซ็น
ครับ ใช่
3D ออกมาเลยเฮียเขียนเองเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับ เขียนเองครับเขียนเองใช่ครับ
เขียนเองด้วย โหสุดยอดไงล่ะมีห้องแอร์นั่งเย็นๆฉ่ำๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ตรงนี้นะคะเป็นระเบียงที่นั่งหลังนี้มีลูกค้าไหมคะเนี่ย
หลังนี้มีแล้วครับลูกค้าจองแล้วครับ
ค่ะ เข้าไปเลยค่ะเฮีย
ครับ
การแบบเขาเรียกว่าระเบียงด้านหน้าเนี่ยสามารถ ปูกระเบื้องให้กับลูกค้าหรือว่าเป็นอะไรให้กับลูกค้าได้บ้าง
ตัวนี้จะเป็นตัวเก็บลายแล้วก็ทาสีนะครับ ตัวนี้ครับเก็บลายทาสี
ค่ะ แล้วทางด้านนี้อะคะ
ตัวนี้เป็นที่นั่งครับตัว L เดี๋ยวจะปูแผ่นให้แล้วก็เป็นระเบียงนั่งเอนพนักเอน
คือไม่ได้นั่งแบบนี้ใช่ไหมเฮีย
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวมีให้เดี๋ยวมีแผ่นให้แต่นี้เก็บงานไว้ก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยวปูแผ่นทับอีกทีหนึ่งตัวนี้ต่อให้เป็นเหล็กกัลวาไนซ์ก็จริงแต่ว่ามันอยู่ภายนอกเราก็เลยต้องเก็บสีให้หมดก่อนจะทับลงไปคือทับแล้วมองไม่เห็นก็จริงแต่ว่าวันข้างหน้ามันเดี๋ยวเผื่อมันเกิดอะไรขึ้นเราก็ไม่อยากไปให้ลูกค้ารู้สึกไม่ดีอะครับเราก็เลยทำให้เลยเก็บให้อย่างนี้ก่อนเลยแล้วค่อยทากัน
ค่ะคือแบบว่าไม่ได้หลอกลูกค้าคือทาสีให้เรียบร้อยการสนิม
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ครับ
ให้สวยงามเลยมีไฟหนึ่งจุดแล้วทางด้านนี้นะคะท้องของ
ใช่ครับมันอยู่ภายนอก ลายไม้ฮะ
ลายไม้สามารถเลือกได้ไหมสมมติหนูชอบแบบท้องฟ้า
ใช่ท้องพียูได้ได้ ได้ครับสีฟ้าก็ได้สีอลูซิงก์ก็ได้มีหมดครับ
มีหมดเลยนะคะทางด้านนี้เป็นประตูนี้ใช้เป็นประตูอะไรคะ
ตัวที่ UPVC ครับอยู่ภายนอกต้องใช้ UPVC ครับ
ขนาดเท่าไหร่คะ
อันนี้200x80ครับ
ไปหาเฮียพาชมด้านในหน่อย
ได้ครับ
นะคะสำหรับภายในท่านผู้ชมนี่อย่างที่ผมบอกนะว่าที่เนี่ย P9 Home เนี่ยคือแตกต่างที่อื่นเพราะว่าที่อื่นเนี่ยชอบหลอกคือเข้ามาเนี่ยแบบโหเตี้ยจังเลยร้อนอีกนิดนึงคือหยิบอย่างเงี้ยถึงแล้วแต่นี่คือความสูงเขาโปร่งมากเลยนะคะอย่างความสูงนี้มีขนาดเท่าไหร่คะ
<laughs> ครับ ตัวนี้2เมตร40ที่ผนังครับแล้วก็ดั้งเราให้เป็นที่70หรือ1เมตรแล้วแต่ลูกค้าชอบบางคนเขาก็ติดปัญหาเรื่องสายไฟลดดั้งลงมาหน่อยให้เหลือ70แต่บางคนบอกของฉันไม่ติดอะไรเลยผมก็ให้ไป1เมตรเลยมันก็เลยสูงขนาดนี้
ค่ะ ค่ะ แล้วทำไมหลังนี้ 129,000 บาททำไมถึงให้ประตูถึง2ฝั่งกันเลยทีเดียว
อืมก็ ออกแบบให้เป็นระเบียงด้านข้างเพื่อ สะดวกกับการขนส่งด้วยแล้วก็ลูกค้าจะได้ระเบียงไม่ต้องเสียค่าส่งรถสองคันด้วยก็เลยในเมื่อมันมี ระเบียงแล้วไปมันก็ต้องมีประตูออกไปนะฮะเราก็เลย ถ้าไปตัดไปพื้นที่โล่งๆมันไม่ปลอดภัยกับลูกค้า
ก็เลยทำให้เป็นแบบว่า 2ฝั่งเลยนะคะเป็นแบบมินิมอลเปิดปกตินะแล้วก็จะมีแบบประตูนะป้องกันนิดนึง
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ส่วนปลั๊กไฟใช้งานกี่จุดด้วยกันคะ
ปลั๊กไฟข้างในมีสองจุดมั้งฮะตัวนี้น่าจะใช่
2จุดนะคะมีหน้าต่างด้วย1บานอันนี้ก็เป็นหน้าต่างคือ
ครับสองจุด ใช่
สั่งตัด
สั่งตัดครับเมตรคูณเมตรครับตัวนี้มีผ้าม่านให้นะครับเรายังไม่ได้ใส่เฉยๆใช่ครับมีผ้าม่านให้
แถมผ้าม่านด้วย นี่นะคะคุ้มมากนี่คือทำร้อยหมดแล้วอะแล้วลายเดียวกับตัว
ใช่
ไอ้นี้เลยนะคะเข้ามาค่ะอันนี้ห้องน้ำแบบโล่งๆเลยไม่มีอะไรเหรอคะ
ลายท้องพียู ใช่ครับอ๋อมีครับยังไม่ได้ใส่ฮะยังไม่เสร็จตัวนี้ก็จะเป็นสุขภัณฑ์นะครับแล้วก็มีฝักบัวครับแล้วก็นี่ปล่อยสายเครื่องน้ำอุ่นไว้ให้อันนี้ปล่อยแต่สายไว้นะครับยังไม่ได้แถม
ค่ะ ค่ะ นี่เฮียแถมไปเถอะแค่129,000เองเฮียก็แถมเครื่องอุ่นไว้ให้หนูด้วย
<laughs>
จะได้รู้
ได้ได้ได้ของบูมเอ <laughs> ได้
ได้ด้วยแล้วหนูไม่เห็นตรงนี้วางอ่างได้เหรอคะเนี่ย
ครับครับ อ่างวางนอกครับ
อ่างวางนอก
ใช่อ่างวางนอก
เฮียมาสรุปมาสักนิดนึงสำหรับหลังนี้เลยนะคะเฮียให้โปรโมชั่นอะไรบ้าง
ได้ครับ ครับ ก็ส่งฟรี200นะครับผมแถมแอร์เครื่องทำน้ำอุ่น ได้
ค่ะก็ได้ด้วย <laughs> เหมือนมาคับเฮียเลยนะคะ
<laughs> ต้องยอม
ราคาล่ะคะ
129,000 บาทครับผม
แบ่งจ่ายกี่งวดคะ
สี่งวดครับครับ
ขอเบอร์ติดต่อค่ะ
083ครับ923 3899คุณฝนนะครับ
ค่ะวันนี้เราขอขอบคุณเฮียมากเลยนะคะสำหรับข้อมูลขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ